สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อและนวัตกรรมครูสิทธิชาติเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีโปรเจกต์ที่จะมาแบ่งปันก็คือเป็นระบบค้นหาใบเกียรติบัตรเนาะใบประกาศนียบัตรนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เรา จะทำโปรเจกต์ด้วย Canva นะครับมาเชื่อมกับ AppScript นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ทุกท่านจะได้ prompt แล้วก็ฐานข้อมูลไปแล้วก็ลองไปลองฝึกกันดูว่าสามารถทำได้แบบเดียวกันไหมนะครับ โดยที่โปรเจกต์นี้นะครับก็จะมี ฟีเจอร์เนาะหรือว่าแบบความสามารถก็คือมีการค้นหาได้สมมติผมพิมพ์คำว่าใจดีเข้าไป นะครับ เนี่ยครับเขาก็จะโชว์เฉพาะของใจดีให้นะครับถ้าเรากดล้างก็จะกลับมา โชว์ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถดูเอกสารได้นะครับซึ่ง ตัวนี้ผมทำเป็นรูปภาพนะครับเพราะว่า ตัว Canva เองเขามี วิธีป้องกันเนาะมี iframe ป้องกัน ไม่ให้เอา เว็บอื่นมาฝังง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยงั้นใช้วิธีการแปลง PDF เป็นรูปก่อนแล้วก็เอามาแสดงแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับนี่ทีนี้พอดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยจะให้เปิดในอีกแท็บหนึ่ง อันนี้จะเป็นไฟล์ที่แบบชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ ความคมชัดถูกต้อง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาเนาะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ฐานข้อมูลตัวนี้ไปนะครับ ก็ทำการสำเนาให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำสำเนาเหมือนกัน ก็จะมีตัวอย่างที่ผมทำไว้อยู่3ตัวนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ สร้างเกียรติบัตร แบบเก่าอยู่นะครับก็คือใช้ตัว PDF Service มาช่วยนะครับ ตัวนี้ก็คือประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับในฐานข้อมูลก็เป็น ID เนาะก็คือเลขเกียรติบัตรของเรานั่นแหละนะครับก็มาใส่ ชื่อของผู้ที่จะ รับเกียรติบัตรนะครับตำแหน่งตรงนี้หมายความว่า เขาได้ที่1ที่2อะไรอย่างเงี้ยครับในเกียรติบัตรนั้นนะครับ ในใบประกาศนี้นะครับ ไตเติลก็คือ ชื่อกิจกรรมของเราที่เราทำนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ last row เนี่ยควรจะต้องเป็นชื่อนี้ตลอดนะครับเพราะว่า ในตัว service ที่ผมทำไว้เนี่ยมันจะต้องถามหา ตัวที่เป็น แถวแรกที่ชื่อว่า PDF URL นะแล้วมันก็จะเอาลิงก์มาทิ้งลงตรงนี้นะครับ ถัดมามาดู Sheet Setting ครับ Sheet Setting เนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วย ตัว Template Slide เราจะใช้ตัว Google Slide เป็นตัว Template นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ตัว Template ที่ผมทำไว้นะครับแบบคร่าวๆนี่ก็จะเป็นหน้าตาง่ายๆอย่างนี้ซึ่งอันนี้เราออกแบบได้นะครับไปออกแบบมาเลยตัวที่เราจะ เมิดเข้ากับ ฐานข้อมูลเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็จะมีอยู่3ตำแหน่งไอ้4ตำแหน่งเนาะก็คือ ID นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชื่อแล้วก็ ตำแหน่งที่ได้ในเกียรติบัตรนี้นะครับแล้วก็ title นะครับ ส่วนความสวยงามอื่นๆเนี่ยไปออกแบบกันได้เต็มที่เลย นะครับ อ๋อ ทีนี้พอเราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทำการแชร์ นะครับแชร์ template นี้ ให้ทุกคนที่มีสิทธิ์นะที่มีลิงก์เนี่ยให้มีสิทธิ์อ่านนะครับ จากนั้นก็ไปเอาID มานะครับ ID ก็คือตรงนี้ครับนี่ตั้งแต่ d slash ไปจนถึง slash edit เนี่ยครับ อันนี้เรียกว่า slide ID นะครับ ให้ก๊อปเอา slide ID ตรงนี้มาวาง นะครับใน setting นะ ซึ่งผมมันก็คืออันเดียวกันอันเดิมนั่นแหละ มันก็คืออันเดิม นะครับ จากนั้น โฟลเดอร์ ID ครับโฟลเดอร์ ID เอามาจากไหนนะครับก็ ไปที่ drive นะครับไปที่ drive ก็ไปสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆมาตัวหนึ่ง นะครับสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆมาตัวหนึ่ง ผมขอสร้างทดสอบก่อน สร้างโฟลเดอร์เปล่าๆมาตัวหนึ่งแล้วก็แชร์นะครับอันนี้ของผมมันแชร์อัตโนมัติเพราะว่า ไอ้ตัวโฟลเดอร์ใหญ่อะมันแชร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าของใครมันไม่ได้แชร์เนาะยังไม่ได้แชร์ก็ให้คลิกขวาทำการแชร์ นะครับทำการแชร์โฟลเดอร์เนี่ยเปลี่ยนเป็น ทุกคนที่มีสิทธิ์นะครับ เปลี่ยนตรงเนี้ยแต่ถ้าเป็นค่าปกติมันจะขึ้นว่าจำกัดอยู่ให้เฉพาะเราคนเดียวเป็นคนที่จะสามารถอ่านและก็แก้ไขได้ ตอนนี้ให้ทุกคนที่มีลิงก์มีสิทธิ์อ่านนะครับประมาณนั้น แล้วก็กดเข้าไปครับกดเข้าไป เนี่ยครับทีนี้ โฟลเดอร์ ID อยู่ตรงไหนโฟลเดอร์ ID ก็คือตรงนี้ครับ ตั้งแต่คำว่าโฟลเดอร์ slash นะครับเนี่ยเลข1เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยก็คือโฟลเดอร์ ID ให้ทำการก๊อปตัวนี้มานะครับแล้วก็ กลับมาที่ฐานข้อมูลของเราเอามาแทนที่คอลัมน์ B2 นะครับที่เซลล์ B2 แทน ax ของผมซะ นะครับ ทีนี้ start row กับ end row นี่คืออะไร ก็คือ จะให้เริ่มทำเกียรติบัตรตั้งแต่แถวไหนถึงแถวไหนนะครับ ผมทำตัวอย่างไว้ก็คือตั้งแต่แถว 2 ถึงแถว 4 หมายความว่ายังไง หมายความว่าเนี่ยครับ แถว 2 ก็คือนับตรงเลข 2 เนี่ยนะครับ ตั้งแต่แถวที่2ไปถึงแถวที่ 4 นะครับ นี่ นับแถวตรงนี้นะ ตัวเลขที่อยู่ ที่เซลล์ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่า ค่อยๆทำนะครับ อย่าเอาเยอะ ไม่ใช่แบบว่าเอา1ถึง100เลยอย่างเงี้ยครับ มันเยอะไป นะครับ คือ <coughs> เราจะสร้าง PDF ขึ้นมา แล้วก็เอาลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการสร้างของเราเนี่ย มันเป็นวิธีเก่าอยู่ ซึ่งมันจะใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของ Apps Script ก็คือเขาจะมีเวลาจำกัดในการรันต่อ 1 ฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันเนี่ยจะได้ประมาณ5นาที6นาทีประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ทำสักทีละ30นะครับ ประมาณเนี้ย1ถึง30 อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเสร็จ 30 แล้วก็ค่อยมารันใหม่ แบบนี้มันจะดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้นะ start row กับ end row พยายามทำทีละ30 30 40 50เนี่ยประมาณนี้ได้ แต่ 30 นี่คือชัวร์ว่า ทำได้แน่นอนนะครับ ก็คือค่อยๆเอาทำทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่าเอาแบบ1ถึงพันทีเดียว โค้ดมันจะ หมดเวลาในการรันก่อนนะครับ โอเค อ่ะจากนั้นเราก็ไปดูที่ส่วนขยายแล้วก็ Apps Script นะครับ โอเค ในส่วนของ Apps Script นะครับโค้ดมันจะสั้นเพราะว่าผมทำตัว ที่มันเป็นการสร้าง PDF เนี่ยไว้ใน library ของผมให้แล้วนะครับ โค้ดมันก็เลยเหลือแค่นี้นะครับ ฟังก์ชันสร้าง PDF ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นี่ 18 บรรทัดเองแบบง่ายมาก จริงๆ ถ้าตัดตัว เก็บ catch error ออกก็น่าจะสั้นกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่า ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละนะครับ เผื่อมันมี error เราจะได้รู้นะครับ ตัวนี้อธิบายแบบเร็วๆเนาะก็คือ พอฟังก์ชัน run PDF ทำงานนะครับ เขาก็จะขอเข้าถึง spreadsheet นะครับ ที่เรากำลังเปิดอยู่นี่แหละเป็น active spreadsheet นะครับ จากนั้นก็ จะขอเข้าถึงชีตที่ชื่อว่า setting นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ นี่ sheet setting เอาข้อมูลมาทั้งหมด แล้วก็ get ข้อมูล A1 ถึง B4 นะครับ A1 ถึง B4 แล้วก็เอา ข้อมูลตรงนี้มานะครับ มาใช้ต่อ โอเคนะครับ จากนั้นก็เป็นส่วนของ Library ที่จะทำงานนะครับ ก็คือ ก็จะไปเอา ข้อมูลในคอลัมน์ B ของเราอะครับ ออกมาใช้นะครับ แล้วก็ สร้าง PDF ขึ้นมา PDF ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ตัวในโค้ดเนี่ยจะเป็น preview นะครับ preview คือยังไง คือมันจะเปิดไป ที่หน้า PDF เลยนะครับ มันจะมี view มี preview นะครับ เนาะ ทำไมผมทำ preview เพราะว่า มันจะสามารถ เอาไปใช้ต่อใน Canva ได้ง่ายนะครับ จริงๆก็เอา view ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นพอสร้างก็ให้สร้าง PDF ใช่ไหมครับ สร้าง PDF เสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เตรียมไว้ นะครับ นี่ก็คือโฟลเดอร์ตัวนี้ นะครับ ไอตัวคอลัมน์ A นี่สำคัญหมดนะครับ อย่าเปลี่ยนนะ จากนั้นก็ <coughs> ตอนสร้างเนี่ยให้ไปเอา template นะครับ มาจาก template ที่ชื่อว่า template slide ID ก็คือในนี้ นะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็เมิดข้อมูลลงไปเรียบร้อย จากนั้นพอทำทุกอย่างเสร็จก็ให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ PDF เป็นเอา ID ไปใส่แล้วก็เอาชื่อไปใส่ด้วย เวลากลับมาดูทีหลังในไดจะได้ไม่งงว่า PDF นี่เป็นของใครนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ตั้งชื่อแบบนี้เราก็จะงงว่า PDF ที่อยู่ใน Google Drive ของเรามันเป็นของใคร เนาะอันนี้ ก็เผื่อมี เพื่อถ้าทำเสร็จแล้วก็ให้ delete trigger ออกให้เคลียร์ทุกอย่างออก นะครับ แล้วก็อาจจะรันรอบใหม่จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันเสริมเฉยๆนะครับ พิเศษขึ้นมาให้On open ก็คือเมื่อเปิด ชีตขึ้นมานะครับ ก็จะรันฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็สร้าง ปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า certificate generator นะครับ ซึ่งปุ่มนี้ก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ certificate generator ซึ่งเมื่อกดปุ่มนี้ปุ๊บ ก็จะมี ปุ่มย่อยที่ชื่อว่า generate PDF นะครับ เมื่อกด generate PDF ก็จะมารันฟังก์ชัน run PDF หลังบ้านให้ ไอเดียเป็นยังไง นะก็คือตรงนี้ครับเนี่ยกดปุ๊บมันจะมี generate PDF ตรงนี้นะครับ เนาะ โอเค <coughs> จากนั้นมีอะไรอีกนะครับ อันนี้คือฝั่งของการสร้าง PDF นะครับ เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวลองกดเรียกใช้ลองดูครับ เดี๋ยวกด on open ก็ได้ กดเรียกใช้ดูสักรอบนึงนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็ให้ต้องให้สิทธิ์ในการเข้าถึงชีตไปนะครับ เลือกอีเมล เลือกขั้นสูงหรือว่า Advanced นะครับ เลือกชื่อแอปสคริปต์ของเรานะครับ ตัวนี้มันมีให้เลือกนะครับ ก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ข้างบน แล้วก็ดำเนินการต่อ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสร้างให้ดูนะครับ เนี่ย ตอนนี้เห็นว่ามันไม่มี PDF เนาะ ก็กด Certificate Generator แล้วก็ Gen PDF ออกมาครับ ระบบเขาก็จะกำลังเรียกใช้สคริปต์ฝั่งหลังบ้านที่เป็น run PDF นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งมันเป็น เทคนิคก่อนหน้านี้ที่ผมใช้นะครับ เป็นเทคนิคเก่าเนาะ ก็จะ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ประมาณ เกือบ 30 วิเนาะในการสร้าง PDF 1 อัน โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ มาแล้ว เป็น preview <coughs> นะครับ เห็นนะครับ นี่เป็นวิวขึ้นมา โอเค แต่ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันเนาะ แต่ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็น preview นะ ผมขอเป็น view แล้วกัน เหมือนมันให้โค้ดมายาวเกินไป เดี๋ยวผมค่อยไป แทนค่าเอาเองแล้วกัน เนี่ยครับ มันมียาวๆออกมาข้างหลังด้วย ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ลองลบออกดูแล้วลองรันใหม่ ผมอยากให้มันจบด้วย คำว่า view หรือ preview อะไรประมาณนี้ โอเค ตั้งเป็นแบบ view ดีกว่า เดี๋ยวผมไปแก้ในตัวต้นฉบับไว้ให้นะครับ แชร์ไปแล้วก็จะเป็นแบบ view โอเคนะครับ ก็จะสามารถเปิดดูได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้สวยงามครับโอเคฝั่งฐานข้อมูลของเราก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ทีนี้เราจะมีหน้าที่ของเราก็คือก็ไปเอาเลขที่เกียรติบัตรมาเอาชื่อมานะครับตำแหน่งแล้วก็โครงการมานะครับ เราก็จะสร้าง PDF ได้แบบง่ายดายแล้วจากนี้นะครับ ถัดไปนะครับเราจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปเล่นต่อใน Canva ครับ ทำยังไงดีนะครับ ก็ไปที่แอปสคริปต์ของเราเหมือนเดิมครับผมทำฟังก์ชันในการส่งข้อมูลออกไปนะครับก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า do get ตรงนี้ไว้ให้แล้วนะครับ เนาะตัว JSON ตรงนี้ นะโค้ดตัวนี้มันคือการเอาข้อมูลที่เรามีนะครับส่งออกไปเป็นแบบ JSON นะครับ โอเคก็จะส่งออกไปก็ทำการ deploy นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับจัดการทำให้ใช้งานได้อันที่2นะ จากนั้นก็ สร้างการทำให้ใช้งานได้ครับ เลือกเป็นเว็บแอปนะครับให้ทุกคนเข้าถึงได้ ทำให้ใช้งานได้ครับ ก็จะได้ลิงก์มานะครับ ทีนี้พอเรากดไปมันก็จะเป็น JSON นะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นไฟล์ JSON แบบนี้นะครับ ข้อมูลเหล่านี้แหละที่เราจะเอาไปเล่นต่อในฝั่ง Canva นะครับ โอเค นะ ถัดมานะครับก็มาย้ายมาที่ Canva ครับทีนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะให้พร้อมไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปทดลองเล่นกัน เนาะดูแบบเร็วๆเนาะก็คือพร้อมเนี่ยก็คือสร้างระบบค้นหาเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ มีคุณสมบัติดังนี้ก็คือใช้ Tailwind นะครับใช้ฟอนต์ Sarabun นะครับ ใช้ Sweet Alert jQuery นะครับแล้วก็ loading overlay มาช่วยให้มันสวยงามขึ้นนะครับ ส่วนหัวใช้คำนี้นะค้นหาใบประกาศนียบัตรนะครับ ให้มีช่องค้นหาด้วยโดยค้นหาได้ทั้งแบบจากชื่อแล้วก็จากรหัสนะครับ มีปุ่มค้นหาแล้วก็ ลบการค้นหาล้างการค้นหาออกนะครับ การแสดงผลให้แสดงเป็นรหัสตำแหน่งชื่อแล้วก็ มีปุ่ม2ปุ่มสำหรับดูเอกสารแล้วก็ดาวน์โหลด เนาะ เมื่อคลิกดูเอกสารก็ให้เด้ง modal ขึ้นมาแสดงนะครับ เมื่อดาวน์โหลดก็ให้เปิดหน้าต่างใหม่นะครับ โอเค ทีนี้ตัวนี้แหละที่สำคัญนะครับ ก็คือใช้ URL นะครับ ผมเปลี่ยน URL PDF เมื่อกี้ให้กลายเป็น LS3 ผมบอกเขาตรงนี้เลย ว่าให้เป็น LS3 LS3 ก็คือมันจะเป็นรูปภาพนะครับPDF เนี่ย สามารถเอา ID ครับมาแปลงเป็นรูปภาพแบบนี้ได้เลย แต่มันจะได้แค่หน้าแรกนะ แต่เกียรติบัตรเราก็มีแค่หน้าเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหา นะครับ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนจาก preview เป็น view ก่อน นี่ ตัวนี้ครับได้ที่มันเป็น view ก็ให้เปลี่ยนเป็น หน้าตาแบบนี้สำหรับรูปภาพนะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็ ที่สำหรับดาวน์โหลดก็ให้เปิดหน้าตานี้ขึ้นมา เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเลย แล้วก็ไปที่ลิงก์นี้นะครับ โอเค ที่เหลือก็เป็น footer นะครับ แล้วก็ให้ดึง API มาจากตรงนี้ ตัวนี้ก็ต้องไปแก้เป็นของตัวเองนะ ก็คือไปเอา ตรงนี้ครับมา ถ้าของท่านมันหลุดออกไปตรงนี้แล้วนะ ก็คือให้คลิกตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ จัดการทำให้ใช้งานได้ จะมี URL อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็มาคัดลอกเอา กลับมา เปลี่ยนเป็นของตัวเองเนาะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นของตัวเอง โอเค ทีนี้ผมกลัวเขาไม่เข้าใจ ลักษณะของ return ที่ Apps Script ส่งมาให้นะครับ ผมก็เลย จัดให้เขาซะหน่อยว่าเนี่ยคือหน้าตาของ JSON นั้นเป็นอย่างนี้นะ หน้าตา JSON เนี่ย เนาะ ก็ขอให้มัน ก็คือเตรียมข้อมูลให้เพียงพอเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจเราได้ง่าย ๆนะครับ นี่ผมจะก๊อปไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะส่งตัว prompt ตัวนี้ให้ โอเค ทีนี้เราก็มารอลุ้นกันว่าเขาจะเข้าใจเราหรือยังนะครับ โอเค อันนี้ผมขอแก้นิดนึง เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็น view แล้วไม่ใช่ preview เปลี่ยนเป็น view แล้ว โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ได้หน้าตาออกมาสวยงามเลย นะครับ เราลองทดสอบดูนะครับว่า ถ้าพิมพ์ มั่งมี ค้นหาเนี่ยโอเคฟิลเตอร์ใช้ได้นะครับ กดดูเอกสารสิ ใช้ได้นะครับ มีการแสดงผลสวยงาม นะครับ ดูเอกสารได้นะครับ เปิดดาวน์โหลด ก็จะไปที่อีกแท็บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดได้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ก็ work นะครับ work แล้วนะครับ โปรเจกต์นี้จบใน prompt เดียวนะครับ แต่จริงๆก็อย่าไปยึดติดกับเรื่อง prompt เดียวเวอร์ชันเดียวมากนะครับ ก็ถ้ามันยังไม่ถูกใจเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องจบใน prompt เดียวก็ได้นะครับ ทำไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คงมี แบ่งปันให้กับทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ